ใครที่กำลังมองหาลูกแมวน่ารักอยากได้เอาไปเลี้ยง ก็ต้องร้านนี้เลยครับ Hogwarts Cattery ราคาเริ่มต้น 2-3 หมื่นบาท มีแมวหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกไม่ว่าจะเป็น Scottish Fold หรือ British และพันธุ์อื่นๆ อีกมากมาย มีช่องทางการติดต่อ 2 ช่องทางก็คือ Instagram กับ Facebook เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากดูความน่ารักของน้องแมว ตามไปดูกันได้ใน TikTok เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อให้นะครับ แล้วอย่าลืมมาเป็นเจ้าของน้องแมวกันเยอะๆนะครับ